สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะที่ฟิล์มจะมารีวิวยี่ห้อ thrunite นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่น bss V สี่ Camouflage นะคะ เป็นแสงคูไว้นะคะพอดีสั่งมาแค่ตัวเดียวตอนแรกกะจะใช้เองแหละ แต่ว่าพี่เจมา F ไปแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปให้แกดู โอเค ตัวนี้ก็เป็นการขอยืมพี่เจเฮบิเลยเล่นมารีวิวแล้วนะคะ ตัวไฟฉายเนี่ยเขาก็จะอยู่ในซองประมาณนี้แล้วก็แกะออกมานะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็น camouflage สีเขียว สีเขียวแล้วก็จะมี ลวดลายลายพรางอ่ะเนาะที่เป็นสีดำสีชมพูนะคะแซม มานะคะ ตัวคลิปเขาก็จะเป็นแบบเป็นคล้ายๆคล้ายๆรุ่น คล้ายๆรุ่นหนึ่งเนาะ คล้ายๆเลยค่ะ ผิวนะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เราจะจับแล้วเราจะไม่รู้สึกสากนะ มันจะเป็นแบบผิวลื่นๆ แล้วก็วัสดุดีมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสวิตช์ ที่มีอ่า two way นะคะ ก็ จะเป็นมีสวิตช์ด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟฉายแนว tactical ด้วย เพราะฉะนั้นเราเราสามารถที่จะ กดเปิดตรงนี้คือเพื่อจะเป็นเทอร์โบเทอร์โบนะคะ แล้วก็คือยี่ห้อนี้เขาไม่ได้ใส่ตัวกันไฟฉายลั่นมานะคะ เพราะเนี้ยเขาจะคลายเกลียวออกมานิดนึง เขาจะเอามีแค่ถ่านเนี่ยยัดเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ ตัวถ่านที่มากับแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นถ่าน สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมนะคะ ที่ thrunite เขาทำแล้วออกมานะคะ เป็น button top เป็นหัวนูนนะคะ แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะใส่เข้าไปสัมผัสขั้วข้างในนะคะ เราสปริงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นสปริงที่ยาว แล้วก็มีการชุบทองมาแล้วก็ มันไม่หนามากก็เป็นอะไรที่ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสังเกตว่าการใส่ท่อนะคะมีความไหลลื่นนะคะ ไม่ได้มีเสียงคลืดคลาดอะไรนะคะเพราะเขาจะเซาะเกลียวออกมาได้ขนาดพอดีมากเลยค่ะ ตัวนี้ที่ที่หัวเขาเนี่ยมันจะมีเหมือน เป็นลายเหมือนพวกสัญลักษณ์ลูกเสือหรือเปล่านะคะ มันจะเป็นอินเดียแดงนะคะ ตรงนี้ เป็นทรายอะไรสักอย่างนะคะ ปุ่มนะคะก็เนียนนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะจะนูนขึ้นมานิดหน่อย ตัวนี้เขาจะเป็นไฟฉายที่มีพอร์ตชาร์จในตัวด้วยนะคะ แต่เหมือนจะไม่ได้เน้นชาร์จเร็วนะ เพราะเขาจะให้เป็น ไมโคร ยู เอส บี มานะคะ ตรงนี้เขาจะมีเป็น serial number นะคะ อ่า น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ เก้าสิบ กรัมนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น tactical bezel นะคะ เราสามารถที่จะหมุนออกได้นะคะ หมุนออกได้เราก็จะเจอเป็นร่อง เป็นร่องข้างในนะคะ นี่ นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ นะคะ โดยที่ไม่มี bezel ตัวนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ สเปคนะคะ ตัวนี้จะใส่เป็นหลอด เอ่อ Cree SST เจ็ดสิบ มานะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยฟิล์มเอามารีวิวเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ของช่อความลึกของโคมอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็จะเห็นเป็นหลอด SST เจ็ดสิบ สเปคก็ส่องได้ไกลอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็เป็นแสงที่ คือมันไม่เชิงพุ่งหรือว่าบานออกมาก็จะประมาณแบบฟิล์มว่าตรงกลางเนี่ยมันจะอาจจะดูดูเข้มดีนะคะ ก็ ไปดูรีวิวแสงที่ท้ายคลิปนะคะ อ่ะ แล้วก็ทำไมมันถึงมีตรงนี้กับตรงอ่ามีปุ่มด้านข้างแล้วก็ปุ่มท้ายนะคะ เพราะว่าปุ่มท้ายเนี่ยมันจะเป็นแนว tactical แล้วเปิดมามันจะมีโหมดเดียวก็คือเป็น โหมดเทอร์โบนะคะ ก็คือโหมดแรงสุดเลยนะคะ ขึ้นมาทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องนะคะ เราก็เจอเป็นแผ่นคู่มือนะคะ มีสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี หนึ่งเส้น อ่า เราก็จะเจอเป็นจุก สำรอง ยู เอส บี นะคะ น่ารักมากนะคะ ค่ายนี้ มี นะคะ spare บัตเอ่อ spare ปุ่มนะ <laughs> เขาเรียกอะไร อ่าซิลิโคนรับเอ่อเล็บ rubber นะคะ เป็น bottom rubber นะคะ ก็เป็น spare มา แล้วก็มี O-ring สองเส้นนะคะ spare O-ring สองเส้น แล้วก็มีสายคล้องมือนะคะ ซึ่งมีคำว่า thrunite ที่เป็นสีขาวเขียนอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น filter cap นะคะ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าฟิล์มไปรีวิวมาเนี่ย รีวิวแสงมาเนี่ย ฟิล์มลืมพกไอ้เจ้านี่ออกไปด้วยนะคะ มันจะเป็นสีสีแดงนะคะ แต่ว่าฟิล์มจะเห็นมันจะมีสะท้อนแบบเขียวๆนะ <laughs> เกือบตกแล้ว เฮ้ย นะคะ ก็จะใส่เข้าไป อย่างนี้เลยนะคะ นี่เนียบเนียนไปกับไฟฉาย เราก็จะ สมมติว่าเราเปิดเทอร์โบอ่าก็จะเป็นแสงแรงแล้วก็ ตอนนี้คือโหมด แสงทั่วไปนะคะ ค่อนข้างที่จะแรง นะคะ ก็เป็นฟิลเตอร์มาให้นะคะ เป็นสีแดงเลยค่ะ เหมาะกับการพกติดตัวมากๆเลยนะคะ ไฟฉายตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ Bezel Tactical เข้าไปนะคะ ฟิล์มรู้สึกว่ามันเท่ดีนะ รู้สึกว่ามันเท่ดีนะคะ ราคาหน้าเว็บน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นะคะ เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะ แต่ว่าเขาเขาแบ่งการส่งของเป็นโซนประเทศนะ โดยปกติเขาไม่ได้ส่งประเทศไทยโดยตรงนะคะ อ่า มีซองผ้านะคะ holster ที่มันจะไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่นะคะ อืม ไม่ค่อยหนานะคะ เป็น soft holster ตรงนี้ก็แกะออกไม่ได้นะคะ มันจะเป็นแบบตรึงไว้นะคะ น่าจะ น่าจะให้เป็น เนี่ยค่ะ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราจะไปดูตาราง runtime ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราหน้าภาษาอังกฤษนะจะอยู่ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟิล์มจะแปะไว้ที่วิดีโอนะคะ เพื่อความชัดอีกทีนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็น reflector smooth reflector working voltage สองจุดเจ็ด โวลต์ ถึง แปดจุดสี่ โวลต์ นะคะ ทำไม แปดจุดสี่ โวลต์ ได้ด้วย อืม ใช้ถ่านสองก้อนได้หรอ น่าจะเขียนผิดหรือเปล่านะคะ Surface Finish Black Anodized Anti Abrasive Finish น้ำหนัก เก้าสิบเอ็ด กรัมนะคะ แล้วก็ Fire Fire โหมดตาราง runtime นะคะ อ่า Fire Fire เนี่ย ศูนย์จุดห้าสี่ ลูเมนส์เนี่ยได้ ห้าสิบหก วัน แล้วก็ Low สามจุดสาม ลูเมนส์ได้ ห้าสิบห้า ชั่วโมง บวก สี่สิบสอง นาที Medium สามร้อยห้าสิบ ลูเมน สี่ สี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ High เนี่ย อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก อ่ะ หกร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ บวกลบ อ่า บวกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วิ เทอร์โบได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ บวกวินาทีไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ก็คืออยู่ที่ราวๆ สองชั่วโมงกว่าๆนิดหน่อยนะคะ ก็ในโหมดเทอร์โบนะคะ strobe ก็ อ่า สองร้อยสิบ นาทีนะคะ ถ้าเราจะใช้แบบที่มัน runtime ได้นานเนี่ย ก็ไปใช้ที่โหมด Medium High นะคะ ก็ได้ ก็โหมด High เนี่ย ก็ประมาณเกือบ สาม ชั่วโมง แล้วก็ Medium ได้ สี่ ชั่วโมงกว่านะคะ แสงระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้งานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะคะ ขอเก็บแผ่นพับไปนิดนึง วิธีการใช้งานนะคะ ก็ใช้งานง่ายสำหรับโหมด Side Switch นะคะ ก็คือกดหนึ่งครั้งนะคะ มันจะเรียกแสงที่เราใช้ก่อนปิดไปนะคะ ก็คือ Memory Mode นะคะ นี่ เปิดไปที่แสงไหนนะคะ เราเปิดขึ้นมาก็จะจำแสงนั้นนะคะ อ่ะ ดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อเข้าสู่เทอร์โบนะคะ แล้วก็ที่แสงเนี่ยมันกระจายเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่ bezel เข้าไปนะคะ ไม่ได้มีผลกับสายตาระยะไกลมากนะคะ เป็นเรื่องปกติที่มันสะท้อนนะ พอเรา remove bezel เนี่ยมันจะกลมนะคะ อ่า triple click นะคะ เพื่อเข้าสู่ strobe นะคะ แต่ strobe มันจะมีแค่โหมดเดียวนะคะ แล้วก็กรณีที่เราพกอยู่นะคะ แล้วเราจะใช้ tactical ก็คือกดท้ายได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะแตะนิดเดียวก็ได้นะคะ แตะนิดเดียวก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราคลายเกลียวออกนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการลด อ่า ลด ลดพลังงานไฟฟ้าที่ ที่จะส่งออกไปนะคะ ต้องคลาย ต้องแบบ กี่รอบอะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คลายออกประมาณเนี้ยยังไม่เห็น ยังไม่เห็นท่อโผล่เลย ก็ นะคะ ก็ยังแบบใช้ได้นะคะ ก็ โอเค เรามาดูวิธีการล็อกปุ่มกดนะคะ ก็คือถ้าเราไม่อยากคลายเกลียวนะคะ เราให้ไปที่โหมด Fly Fire นะคะ กดค้างนะคะ แล้วก็ กดค้างอีกทีนะคะ มันจะเป็นการล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นล็อกเนี่ย มันจะเปิดแสงไม่ได้แล้วนะคะ วิธีการปลดล็อกก็คือกดค้างนะคะ ก็เป็นการปลดล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นการปลดล็อกเนี่ยมันน่าจะง่ายไปหน่อยนึง แต่ว่าโอเค มัน มันก็คือสามารถที่จะล็อกได้นะคะ ถ้าเพื่อความปลอดภัย อ่า ก็ไม่ <laughs> ถ้าเราต้องการใช้งานเร่งด่วนเราพกใส่กระเป๋าเราไม่จำเป็นเราต้องไปล็อกมันก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเดินทางเราใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ ที่มัน มันรับตาเรานิดนึงเราก็แนะนำให้ล็อกปุ่มกดไว้นะคะ เพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยไฟฉายลั่น กางเกงไหมก็มีนะคะ กระเป๋าไหมก็มีนะคะ แล้วที่สำคัญการเก็บแบตเตอรี่นะคะ ต้องเก็บในกล่องหรือว่าอยู่ในตัวไฟฉายเลยนะคะ เพราะว่าการ อ่า มันเป็นการแบบ ลัดวงจรนะคะ ขั้วบวกขั้วลบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูแสงกันเลยนะคะ แสงได้กว้างด้วย อันนี้จะเป็นวิ bezel อืม อันนี้จะวิด bezel นะคะ จะมี bezel ใส่อยู่ที่หัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฟิล์มจะ ถอด bezel ออก อันนี้คือ remove bezel แล้วเนี่ยค่ะ ก็ ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะ แต่ถ้าเราดู spill ใกล้ๆนะคะ จะ แตกต่างกันนะคะ แสงได้กว้างเลยนะคะ แต่จะไม่ได้กว้างสุดเนาะ มันจะเป็นแบบประมาณ นะ มันจะเป็นแบบ จะว่ายังไงเดียวก็ balance นะคะ พุ่งกว้างนิดหน่อย มันก็เพียงพอนะคะกับการใช้งาน ไม่ร้อนเลยอะ่ะ นี่เป็นตัวที่สองอ่า strobe กันนิดนึง โอเค อันนี้คือโหมดต่ำของเขานะคะ ก็ จะไม่ได้เหมาะกับ outdoor เท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นในที่มืด เหมาะกับที่มืดนิดหน่อย อ่า โอเค ไม่ไม่ร้อนนะคะอุ่นๆ อ่า พร้อม bezel นะคะ จะเห็นเป็น อ่า มันจะมีแบบ อ่า เดี๋ยวฟิล์มจะหมุน เห็นไหม ถ้าดูแบบที่มันมีแบบสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราจะเห็นเป็น เป็นด้านข้างอะ spill ที่มันเป็นแบบ tactical bezel บางอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะถอด bezel ออก อ่า นี่คือเราถอด bezel ออกนะคะ ก็ เห็นไหม มันจะกลมขึ้นนะคะ แต่อย่างที่บอกคือมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ระหว่างการใส่ไม่ใส่นะคะ แค่ตรงเนี้ย spill มันจะแค่กลมขึ้น เฉยๆนะคะ โอเค โอเคค่ะ มาดู อันนี้ด้วย กับ bezel นะคะ เทอร์โบนะคะ ที่เราจะมาถ่ายให้ดูว่า อ่า มันก็ไม่ได้ มีนัยยะอะไรที่มันน่าเกลียดนะคะ พอใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโหมด ไล่โหมดกันนะคะ อันนี้โหมด low medium high อ่า นี่ค่ะ high โอเค อันนี้เทอร์โบนะคะ โอเค อ่า เราจะมาดูในโหมดเทอร์โบที่ไม่มีพิกเซลนะคะ จะกลมๆนะคะ ส่องเห็นต้นไม้ต้นนั้นสบายๆนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะไม่ได้เข้าไปใกล้ละ เนี่ย อาคารเนี้ยคือเห็นชัดเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ อุ่นๆนะคะ ไม่ร้อนอ่ะ จับดีมากเลยนะคะ ตัวนี้สุดยอดนะคะ โอเค สวยด้วยนะคะตัวนี้